สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้
มารีวิวสลัดผักบ้านผักรักเดือนใช่ไหมครับ วันนี้มีสลัดเลยครับ สลัดเรนโบว์ช่วยไหม สวยไหม สลัดเรนโบว์มี7สี สลัดเรนโบว์7สีแสนหล่อ มีอะไรบ้างครับ
มีสีแดง
สีแดง สีส้ม
สีส้ม สีเหลือง สีเขียว
สีอะไรอีก
สีม่วง
เอ้ยสีม่วงเหรอ นี่น้ำสลัด น้ำสลัด
โอ้
โอ้น้ำสลัดอะไร น้ำสลัดน่ากินไหม น่ากินเนาะ ตกลงว่ามีกี่สี นับก่อน สีเขียว สีแดง สีม่วง สีเหลือง สีส้ม สีขาว สี น้ำตาลหรือเปล่า โอ้ยมีเยอะไปหมดเลย อาจจะเกินก็ได้เนาะ
สีดำ
อันนี้อะไร
อันนี้สีดำครับ
นี่ แต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร บลูเบอร์รี่
ใช่บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี
แล้วทำไมถึงมันดูเหมือนมันดำอย่างเงี้ย
่ บลูเบอร์รี่ด้วย อันนี้อะไร กีวี
ซึ่งกีวีมันจะเปรี้ยวมากเลยนะ
ใช่ครับ นี่ แล้วก็มีอะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่าขนมปัง
ขนมปังกรอบ
ใช่สองอัน อันนี้บุ๊กลินลองทำ อันนี้เป็นสลัดงาใช่ไหมครับ น้องบุ๊กลินลองเทให้แม่หน่อยสิครับ
โอเคครับ
เปิดตุ้ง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 เอาเทเทเลยเทเลย
อย่าให้หกเหรอ
ใช่ใช่เทเลย
เท
ว้าวน่ากินจังเลย งาเยอะมากๆเลยนะครับ
แต่ว่าหนูไม่กล้ากินอ่ะ
เอาล่ะโอเค เดี๋ยวหม่าม้าจะลองกินดูนะครับ โอ้หอมอยู่นะ อร่อยมากๆเลย วันนี้ขอจบรีวิวก่อนนะครับ บ๊ายบาย